จะต้องบรรลุธรรม หรือถ้ามีธรรมเหล่านี้มั่น ก็ไล่ลงอีกปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปี 7 เดือน ไล่มาถึง 7 วัน ฉันเช้ากับเย็น ธรรมห้าประการเป็นสายที่จะต้องประกอบสู่การประพฤติธรรมของคน หนึ่งมีศรัทธา นั่นหัวหน้าใหญ่เลย มั่นใจในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มั่นใจในศักยภาพของเราที่จะประพฤติปฏิบัติ
เหล้า
เขามั่นใจนะปีที่แล้วมีโยมบ้านหนองหมากไฟหรือบ้านกุดหินหมากไฟ
อุ้ยเรียนแล้วว่าซ้ำนี่แหละเราว่า
มาถึงวันแรกทั้งรากทั้งอาเจียน
ไปก่อนทางใหญ่ซ้ำ นะแผ่นที่กัน
เมื่อวานทั้งรากทั้งอาเจียนเลย
ไปเรื่อยที่ว่าน่ะไปเรื่อยเยี่ยมไปเรื่อย
อาตอนแรกมาทั้งอาเจียน
นาอุ้ยเหรียญ อยู่แถวน้องไม่เหรียญเที่ยงเสียเหล่านี้นะ
ไม่แดงนะครับ มาวันแรกนะทั้งรากทั้งอาเจียน รากไปถึง 7-8 ครั้งนะครับอาตมาก็บอกว่า จะไปหาหมอไหมจะกลับบ้านไหมจะให้รถไปส่งอ๋อกลับละหวานมันตายหมด นี่ถ้าศรัทธามันมั่นใจขนาดนั้น แกก็อยู่ของแกนั่นแหละจนถึงที่สุด
คุณแม่คุณแม่
ที่ศรัทธานี่มันสูง
เอาเสื้อนะคะจักสี่ห้าอันก็ได้เด้อ
เหมือนแม่ใหญ่ที่มาจากหนองเขียวนอนยากไปนอนมาไม่ได้มีคนดูเอ้ยเจ้าลุกขึ้นจากเตียง
เพราะว่า อ้า เพิ่งหนามมาหั่นน่ะ
ลุกพยานั่นเลยนะมีวันเตียง
อื ม
นอนฟังเทศมาแรกออกมาดูแล้วยากไปอีกปีวันคืนตกลงไปทุบไปอีก ไม่มีอีก ก็ยังอยู่นะครับไม่หักอยู่ในถ้ำตามวัดกันไปเรื่อยๆ สร้างสม เชื่อมั่นในปัญญาของพระพุทธเจ้า ถ้าเราเชื่อปัญญาของพระพุทธเจ้าแล้วมันช่วยไปกับเดี๋ยวนี้เราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าจะเอาปัญญาของตนเอง
เอออันเล็กๆน้อยๆ
ทีนี้ปัญญาของเรามันมีน้อย
ได้
เราไม่เชื่อคำสอนของท่านและประพฤติปฏิบัติตามมันก็ลวดบรรลุธรรม นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง เป็นชาติของคนตรงไม่มีมายาโคตร เดี๋ยวนี้เรามันไม่ตรงนะ ถ้าคนตรงแล้วปฏิบัติธรรมมันดี นอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา ร่างกายมันตรงเหรอ มันอิ่มมันนอนหลับอิ่มมันตื่นร่างกายเนี่ยมันตื่น แต่จิตใจมันไม่ตรงมันมีมายามันบอกว่านอนอีกสักหน่อยกำลังอุ่นๆจักหน่อยคนสอนเหตุให้กัน ฉันพี่ฉันน้องเห็นทุกๆคน ตายมันมีอยู่ อาตมารู้สึกมีความสงสารนะ ที่อดอาหาร ไม่ฉันอาหารอยู่ ด้วยความเมตตาปราณีต่อท่านทั้งหลายผู้ที่มีความอ่อนแอทางอินทรีย์ยังเปรียบไม่
ก็เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สามตัวตรงไม่กลับเลยนะ
ไม่ ไม่ ไม่
ยัง เขาฝัน
น้องไปใส่ด้วยนะ
ครับ สวัสดีครับก่อนลูก เออ เก่งจังเลย
เนี่ยไปยืนเลย ว่าจะให้
โอ้ยก่อน เที่ยวมา
อันนี้ด้วยนะ
สร้างไปแล้ว
สวย
มาไม่ได้มา มา มาสร้างเฉยๆคราวก่อนที่มาเนี่ยที่ก็ถูก500เหมือนกัน ร้านนี่นะ ปีนั้นจะบวช จะบวชแก่ปีนั้นน่ะ
แม่ คะ เอาไม่ไปใส่บาตรกับพ่อตีล่ะ ถ้าน้องปวดฉี่แล้วบอกนะห้ามจับนะ
ก็
ว่าปวดฉี่แล้วบอกนะ
จ้างสวย
มาถ่ายรูปอยู่ห้ามไปจับนะห้ามไปทำ ลินลินถอยหลังทำไม ครับน้องไปใส่บาตรนะ อย่าเลี้ยงอยู่ที่ตมนะลูกนะ ตามเลยไปทำจ้า นาวิน
หาพี่ดีไป
โทรศัพท์หายไป เดี๋ยวเอาเบอร์ใหม่มา
สวัสดีจ้า แม่สวัสดีค่ะ
แล้ว เดี๋ยวเอาเบอร์ใหม่
ทางนี้เลยเดี๋ยว
ตั้งไว้ก่อนเหรอ
ไปดูไปถ่าย
ถ้วยชามถ้วยชามถ้วยชามอันนี้คือของใส่บาตร
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้บอกใคร เนี่ย ตั้งแท็กซี่
ได้เข้าล่ะ ได้เข้าแล้ว
พูดหรอบอ นี่ เพราะว่าเอาไปที่ภาคถึงว่า
อัน ไหว้เป็นของเลย
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Mayaṃ bhante
visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
ตั้งจิตตั้งใจ Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. สิกขาบทห้าประการเหล่านี้ Sīlena sugatiṃ yanti ชนทั้งหลายจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล Sīlena bhogasampadā ชนทั้งหลายจะเพียบพร้อมด้วยโภคสมบัติได้ก็เพราะศีล Sīlena nibbutiṃ yanti ชนทั้งหลายจะไปถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล Tasmā sīlaṃ visodhaye. เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงยังสิกขาบทห้าประการเหล่านี้ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยเทอญ
สาธุ ภันเต Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa.
Arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato.
Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa.
Arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato.
Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa.
Mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Kapparukkhaṃ.
Kapparukkhaṃ.
Paccayadānaṃ.
Paccayadānaṃ.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Bhattāni.
Bhattāni.
Kapparukkhaṃ.
Kapparukkhaṃ.
Paccayadānaṃ.
Paccayadānaṃ.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākañceva.
Amhākañceva.
Mātāpitu.
Mātāpitu.
Ādīnaṃ.
Ādīnaṃ.
Petānaṃ.
Petānaṃ.
Ñātakānañca.
Ñātakānañca.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. ไปเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ ดังนี้ Te atthaladdhā sukhitā ท่านทั้งหลายทั้งชายและหญิง จงเป็นผู้มีสุข พุทธสาสเน เจริญในพระพุทธศาสนา Arogā sukhitā hotha ไม่มีโรค ถึงแล้วซึ่งความสุข Saha sabbehi ñātibhi พร้อมกับด้วยญาติทั้งหลายทั้งชายและหญิง จงรักษาศีลให้บริบูรณ์เทอญ